สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สี่ กุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะโชคดีนะครับผมหลายท่านอาจจะบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะนะครับคันผู้ใดโชคดีก็แสดงความดีใจนำพี่น้องนะครับผู้ใดบ่ถืกงวดนี้เอาไหมพี่น้องงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าฮูทีมงานฮูก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับวันนี้ดอลล่าก็สิมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางมาบอกมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่าเอามาฝากเอามาตอนกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องนะครับสามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับมีตัวเลขหลายหม่องหลายบอลหลายสำนักเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมพิจารณาไปนำกันนะครับมื้อนี้ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางของพี่สาวเกาหลีพี่น้องนะครับแต่เป็นเลขวิ่งอย่างเดียวนะครับผมเป็นวิ่งบนล่างนะครับแล้วก็วิ่งบนอย่างเดียวเพิ่นส่งมาให้สองสำนักพร้อมๆกันพี่น้องดอลลาร์ก็ได้ลงให้เบิ่งนำกันเลยในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับส่วนตัวเลขล็อกวงในนะครับที่จับคู่ล่างอย่างเดียวให้ยังทันได้มาพี่น้องนะครับขันมาเดี๋ยวดอลลาร์สิฟ้าวลงให้งวดเมื่อกี้นะครับเพิ่นให้มาหกศูนย์นะครับตัวเดียวนะพี่น้องเนาะนะครับ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะได้ติดตามรับชมเพิ่นบอกว่าหกนี่กลับหัวเป็นเก่าน้ำไฮเดอร์นะครับดอลลาร์ก็เลยขึ้นหน้าจอให้เบิ่งหกศูนย์กับอ่าหกศูนย์กับเก้าศูนย์นะครับ เอฟ ซี หลายท่านก็อาจจะกลับหัวบางท่านอาจจะบ่ได้กลับหัวเนาะพี่น้องครับงวดนี้ยังท่านใดๆพี่น้องนะครับดอลลาร์ได้คุยกับพี่สาวเกาหลีแล้วนะครับเพิ่นว่าทันถ้าได้ก็สิฟ้าวส่งมาให้ดอลลาร์ทันทีดอลลาร์ก็สิฟ้าวลงให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันมื้อนี้นะครับเฮามาเบิ่งเลขวิ่งอย่างเดียวก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมวิ่งอย่างเดียวกับมีของผู้ใหญ่ใจดีนะครับสายด่วนวงในแล้วก็ของพี่สาวเกาหลีนะครับผมเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแชทที่ดอลลาร์ได้คุยกับพี่สาวเกาหลีก็แล้วกันพี่น้องนะครับว่าดอลลาร์คุยยังไงกับพี่สาวเกาหลีแล้วพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขที่พี่สาวเกาหลีได้ให้มาพร้อมในแชทนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆเฮาก็มาสรุปกันอีกที่นึงนะครับพี่น้องไปเบิ้งไปชมน้องกันเลยนะครับผม ครับหลังจากที่ได้เบิ่งแชทแล้วพี่น้องเป็นจังไดนะครับผมตัวเลขนะครับวิ่งอย่างเดียวนะครับของพี่สาวเกาหลีห้านะครับเป็นบนเป็นล่างนะพี่น้องนะครับแล้วก็จับคู่ให้พร้อมสามคู่สามชุดนะครับหนึ่งห้านะครับสองห้าเจ็ดห้านะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นจับคู่ให้สองห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับผมเด่นที่สองห้านะครับอันนี้เป็นเลขวิ่งของพี่สาวเกาหลีนะครับผมแล้วก็มีตัวจับคู่พร้อมส่วนเลขวิ่งสายด่วนวงในบนอย่างเดียวนะครับแล้ววิ่งตัวเดียวพร้อมคือหนึ่งพี่น้องนะครับผมเพิ่นไหมาหนึ่งตัวเดียวไม่มีจับคู่นะครับอันนี้เป็นบนอย่างเดียวส่วนของพี่สาวเกาหลีเนี่ยเป็นบนล่างนะครับจับคู่ให้ด้วย มักชอบจังไหนก็ลองเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะพี่น้องเนาะนะครับผม ส่วนนะครับเลขล็อกวงในที่ให้หกศูนย์นะครับย้ำกันอีกที่นะครับเพิ่นยังทันได้ให้มานะครับตามที่แชทดอลลาร์ได้คุยกับพี่สาวเกาหลีนะครับช่วงท้ายๆพี่สาวเกาหลีบอกว่าอ่าถ้าเพิ่นได้ ส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวสิส่งมาให้ดอลลาร์ลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเบิงนะครับผมก็ต้องขอบพระคุณนะครับพี่สาวเกาหลี นะครับ ขอบพระคุณพี่สาวเกาหลีนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่ส่งตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆนะครับ มาให้ทางช่องดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมก็ย้ำกันอีกที่นะพี่น้องเนาะนะครับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจนำนะครับผมแล้วก็คลิปที่ดอลลาร์ได้ลงไปหลายๆคลิปคันผู้ใดยังทันได้เบิงยังทันได้ชม ก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้พี่น้องนะครับดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับ ของพ่อช่างคมนะครับ ปูห้าเจ็ดแปดนะครับที่ปล่อยไปต่องวดนะพี่น้องเนาะแล้วก็พระครูบานะครับผมแล้วก็ของช่างทำห้องน้ำนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับผมอย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับผมแล้วก็ฝากไว้อีกหลายๆสำนักที่ยังทันได้ลงนะครับจังใดก็รอติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องนะครับ ส่วนล็อกวงในคู่เดียวล่างนะครับหันใดมาสิเฝ้าลงให้ทันทีพี่น้องนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดอลลาร์ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนำกันนะครับ ของพี่สาวเกาหลีนะครับผมแล้วก็สายด่วนวงในผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่สาวเกาหลีนี่จับคู่ให้นะครับส่วนกันอีกที่นะพี่น้องจับคู่ให้สามคู่สามชุดนะครับ อ่าสองห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับผมของพี่สาวเกาหลีของสายด่วนวงในนะครับผม บริจับคู่พี่น้องเป็นเลขวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับผมวงกลมให้เบิ่งกันแบบเต็มๆชัดๆเลยนะครับเอามาชอบจังไดกับพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ